บทสวดมนต์ความเพียรพระปิดตายอดเศรษฐีลาวบวกหลวงปู่ทวดนางสาว kornika Hlorphan รหัสความเพียรหนึ่งสี่สองครั้งที่ยี่สิบสามวันที่สองเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งครั้งที่ยี่สิบสามวันที่สองเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อี พี หนึ่งค่ะ บัดนี้เป็นครั้งที่ยี่สิบสามตรงกับวันที่สองเดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบแปดข้าพเจ้านางสาว kornika Hlorphan ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้าองค์หลวงปู่สำเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัยครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสาสุนันตุสัคขโม กะขะทังสักเคกาเมยรูเปคิริสิขาระตะเตจันทลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจะจะคาเมตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภูมิมาจยันตุเทวาชลทละวิสเมยัคขะคันทัพพนาคาติตถทันตาสันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตาธัมมสวนกาโลอายัมพทันตา บทสวดนมัสกนมการสิทธิคาถานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหนตุสัพพทา บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจาวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณานิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจาวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มหาการุณานิโกนาโถสุขายะสัพพะปานินัง ปูเรตวาปารมีสัพพาปัตโต สัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจจาวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธิง ปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตา เยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจตุนนังสุทธาวาสกายิกานัง เทเวนัง เทวานัง เอตทะโหสิยะอายะโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิง มหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสิทธัง สิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะ อรหันเตหิสัทธหิจะโลกาธาตุหิเทวตา เยภุยะเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะปยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะ อุปสังกมิตวาภควโตสันติเก ปัญเจกคาถาสาภาเสย ยามติอาถาโขตาเทวตาเสยธาปิ นามะพลวาปุริโสสัมมัชชิตังวาพาหังปาสาปสาเรยะมะปสาติตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อาถาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัฏฐังสุ เอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตาอา คตมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตะสังคันติอาถาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัฏฐาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเฉตวา ขีลังเฉตวาปลีคังอินทขีลังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัฏฐาโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นะเตขมิสสันติอปายภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายาปริปูริสันติติอัฏฐาโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุยเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิมยหังเอตาระหิเยปิเตภิกขเวอภิอวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตาปรมา เยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสสันติเสยยถาปิมยหังเอตาระหิอาจิ ขิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตตยิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนาถะสาธุกัง มานะสิกโรธาภาสิสสามีติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทโวจะ สิ สิโลกามนุสกัสสามิยัตถะภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริคัพพรังปหิตตาจัสมาหิตาปุถูสีหาวะสสัลลลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมะนัสหสุทธาวิปัสสนะมนาวิลาพิยโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสาเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสาสาสนังเตสัมปตุระหุยานังอมัสนุสานา ทัสนังอเปเกสตามัทธขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมานุสานามัทธสุงอเปเกนันตามัมัทธขุงทิสาสัพพาพุตาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะววัคขิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสสาเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังจิตตายิสามิคิระหิอนุปุพโส สัตตสหัสสาวายขากุมมาปกปิลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมาวตายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสตาคีระติสหัสสายขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อิเจเตสุรสหัสสายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัจจสตายักขานานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง กุมมะพิโรราชคหิโกเวปุลล เวปุลลัสสะนิเวสนังพิยโยนังสตสหัสสังยักขานังปยิรุปาสติ กุมะพิโรราชคหิโกโสปาคาสมิติงวนัง ปุริมันจาทิสังราชาทตารัตโถปสาสติ คันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังทักขีนันจาทิสังราชาวิรุวิรุละโหตัปปะสาสติ กุมมะพันตานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปัจฉิมัจจาสิถังราชาวิรูปักโขปสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทานามามหพลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อุตตรนันจาทิสังราชากุเวโรตปปาสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะมหาโวอินทานามามหพลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมาทิสังตถารัตโถทักขิเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตตรังทิสัง จัตตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทันทัลมานาอัฏฐังสุวะเนกปิลวัฏเว เตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจานิกาสถา มายากุเตนะตุเวเตนะตุวิภูจะวิภูโตสหะ จันทโนมากามเสโถจะกินนุมันตุนิมันตุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสูโตจะมาตลิ จิตตาเสโนจะคันทัพโพนโลราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรูสุริยวัชสา เอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิ โมทะมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอาถาคูนา ภัสสานาคาเวสาลาสหตัจจกากัมมะกัมพาลัสสตราอาคูปยาคาสหยาติภิยามุนาตถาตรัฏฐาจาอาคูนาคายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคราชาราเชทหสาหรันติ ทิพทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขู เวหายสาเตวนามัชฌปัตตา จิตราสุปันนาอิติเตสะนามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิ สุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตา นาคาสุปันนาสรณะมะมะกังสุพุทธัง ชิตวชิระหัตเถนะสมุทสมุทังอสุราสิตา พาตโรวสะสันวัสสันวัสเสเตอิทธิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมาพิสมาอสุราธานะเวคาสา เวเปเวปาจิตติสุจิตติจะปะหาราโทจะนมุจีสหะสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกา สันนยหิตวาภลิงเสนังระหุพัท ระหุพัทธมุปาคมุง สมโยธานิพัน ทันเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาปูจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุง วรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะ เมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัตถากายาสพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เวนตูจะเทวาสหลีจะอสมาจะทุเวยมา จันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตา นักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกา วสูนังวัสโวเศโถสักโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชละมัคคิสิขาริวะ อาริตกาจัตโรชาจะอุมะอุมมาปุพพนิพาสิโน วรุณาสหธรรมาจะจัตอัจ จุตาจะอเนชกา สุเลยะรุจิราอาคูอาคูวสะวเนสิโนทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานามหาสมานามนุสามนุ สุตตมากิตตาขิตตาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอาถาคูหรโยเทวาเยจะโลหิตวานสิโน ปาราคามหาปาราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากรุมหกรุมหาอรุณาอาคูเวคนาสาสหะ โอทาตะไคยหาปาโมกกะ ปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสทามันตะหารคชาวิสกาจะยสัสสิโนฐานะยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถ กาจยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอสาวา นินินิมมานรติโนอาคูอาถาคูปรัน นิมมะ มิตาทัสเสเตทัตถากายาสัพเพนานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทามานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัตเถเตเทวะนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามันวเยนะอาคันฉุงเยจัน เยจันเยสัสทิสาสหะ ปวุฒชาติมะขีลังโอคาตินนะมนาสวังทักเขโมคาตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรามัตโตจะปุตตะอิทธิมโตสหะ สันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนัง สหัสพรหมโลกานังมหาพรหมาทิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโส ทัสเสฏฐาอิสราอาคูปัญเจก วะวัสวัตติโน เตสัญจะมัชชโตอาคาหาริโตปาริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มรเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัถะพันธถะราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเรถะมาโวมุมุญญาจิตถะโกจินัง อิติทัตตัถะมหาเสโนกัน หะเสนังปะอเปสยิ ปานินาตละมหามหัจจะสรังกันตวานะเพระวังยะถาปวุสโกเมโคทนะยันโตสวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานะจักขุมา ตะโตอามันตยิสัทธาสสาวะเกสสาเนระเต มรเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปมะกรุงสุตวาพุทธสะศาสนัง วีตาราเคหิปกมุงเนสังโลมปิอินชยุง สัพเพวิชิตตสังคามาภยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ บทสวดจุลชัยปรกรณ์นะโมเมพุทธเตชะสะรัตนะตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีทีปสีเทวา นารายะปรเมสุราสิทธิพรหมายะอินทาจะจตุโลกาคัมภีรกกา สมุทธาภูตุงคังคาจะสะพรหมชัยยะปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชัยยะธรณิธรณี อุทธิอุทธีนาทีนาทีชัยยะชัยยะละคุณละตนละนิสัยนิไรใสเสนะมรุราชละชะพลนรชีชัยยะชัยยะคัมภีรโสมพีนาเคนทานาคีปีศาจจะภูตกาลีชัยยะชัยยะทุนนิมิตตาโกคีชัยยะชัยยะสิงคีสุธา ธานะมุขชาชัยยะชัยยะวรุณมุขสาตราชัยยะชัยยะจัมปานิทากะ ขกุลคันธกะ ชัยยะชัยยะคัจฉคนนะนาตุรงสุการะผู้ชงสีหาพยัคฆทีปาชัยยะชัยยะวรุณมุขยาตาชิตะชิตะเสนนารีปุณสุทธีนรดีชัยยะชัยยะสุขาสุขาชีวีชัยยะชัยยะธรณีตะเลทธาสุชัยยาชัยยะชัยยะธรณีสันติสทาชัยยะชัยยะมังการารัญญาภคเว ชัยยะชัยยะวรุณายักเข ชัยยะชัยยะรักขเสสุราภุชเตชา ชัยยะชัยยะพรหมเมนะทัคนาชัยยะชัยยะราชาธิราชสาชชัยชัยยะชัยยะปัทวิงสัพพังชัยยะชัยยะอรหันตาปัจเจกาพุทธสาวังชัยยะชัยยะมเหสุโรหโรหรินเทวาชัยยะชัยยะพรหมาสุรโขชัยยะชัยยะนาโควิรุณหโกวิรูปักโขจันทิมารวิ อินโทจะเวนะเตโยจะกุเวโรวรุโนปิจะ อัคคิวายโยจะปาจุนหโก จะปาชุนโหกุมารโรทตารัตถโก อัฏฐารสะมหาเทวาสิทธิตาปัสสะอาทโย อิติโนวาสกาสัพพาชัยยะราโมภวันตุเต ชัยยะธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปาลาปาโลจะชัยยกัง เอเตนะชัยยะเตเชนะชัยยะโสถีภวันตุเต เอเตนะพุทธเตเชนะโหนตุเตชัยยะมังคลังชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาพรหมคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาอินทคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาเทวคณามเหสิโนชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสุปันนคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจะปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถานาคคณามเหสิโน ชัยโยปีพุทธสะสิริมโตอายังมารัสสะจาปปิมโตปราชโย อุคโคสยมโพธิมันเตปโมทิตาชัยยตถาสพรหมคณามเหสิโนชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชิวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปัทวิโปคะเร อภิเสเกสัพพะพุทธานังอัคคปัตโตปโมทนะปโมทติ สุนัขตังสุมังคลังสุป ภาตังสุหุติตัง สุขโนสุมุตสุมุหุตโตจะสุยิฏฐังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมัง ปณิทีเตปทักขินาปทักขินานิกัตวานะลพันตเตปทักขิเน เตอัฏฐาลัทธาสุกิตาวิรุวิรุลหาพุทธศาสนีอโรคาสุกิตาโหนถะสหสัพเพหิยาติภิสุนันสุนันนตุโทนะโตเยเทวาอัสมิงฐานีอธิคตาทีคายุกาสทาโหนตุสุกิตาโหนตุสัพพทารักขันตุสัพพะสัตตานังรักขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตตากาเลปวัสสันตุวัสสังวัสสาวราหกา โรคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตาสุขังอรหันตุยถาระหัง จบบทสวดความพีความ จบจบบทสวดมนต์ความเพียร อี พี หนึ่งค่ะ